มาดู dialogue แรกแรกค่ะ อันนี้กับ la mère สนทนากันนะคะ อันนี้อันนี้พูดว่า Maman, regarde cette robe. La bleue à droite? Mais non, la jaune bien sûr. Pourquoi la jaune? Parce que j'ai des chaussures jaunes. Ah oui, elle est jolie, mais je n'aime pas le col. La bleue, elle. Oh, toi, tu n'aimes que le bleu. Parce que le bleu me va bien. Et moi, c'est la et moi, c'est le jaune, parce que je suis brune. Oh, elle me plaît. Bon, regarde-la bien. Nous allons acheter du tissu et nous allons la faire. Oh, merci. Je vais la mettre pour aller chez Jacques. อ่ะทีนี้มาดูความหมายนะคะ อันนี้ก็บอกว่าแม่ Maman แม่ regarde cette robe. Regarde แปลว่ามองดู ดูชุดกระโปรงนะคะ robe แปลว่ากระโปรงชุดชุดติดกันนะคะดูชุดกับดูชุดกระโปรงชุดนั้นสิ cette แปลว่าอันนั้นนะคะชี้เฉพาะเป็นบอกว่าสิ่งนี้สิ่งนั้นนะคะบอกแม่ดูกระโปรงชุดนั้นสิ La bleue à droite สีน้ำเงินเหรอทางขวามือนะเหรอ Mais non, la jaune bien sûr. ไม่ใช่คำว่า non แปลว่าไม่ใช่คำว่า mais ก็เออเอามาวางไว้ข้างหน้าก็คือเป็นการพูดที่แบบว่ามีความหมายเดียวกันนะคะ mais non กับ non แต่ว่า mais non นี่คือเป็นการเน้นน่ะ la jaune la jaune มาจากคำว่า la robe jaune ชุดกระโปรงสีสีเหลือง bien sûr แน่นอน สีเหลืองแน่นอน Pourquoi la jaune แม่ก็ถามว่าทำไมล่ะสีเหลืองล่ะทำไมถึงสีเหลือง Parce que j'ai des chaussures jaunes. Parce que แปลว่าเพราะว่า j'ai แปลว่าฉันมี des chaussures jaunes chaussures แปลว่ารองเท้า เพราะว่าฉันมีรองเท้าสีเหลืองนะคะคุณแม่ก็บอกว่า Ah oui, elle est jolie. อ่าใช่แหละ ใช่สินะโอ้ใช่เลย มันสวยนะคะอ่าก็คือชุด la robe เนี่ย la robe jaune น่ะมันสวย elle est jolie mais je n'aime pas le le col. แต่แม่ไม่ชอบคอเสื้อ La bleue elle la bleue la bleue ย่อมาจากคำว่า la robe bleue นะคะ Elle แม่ก็จะอธิบายนะคะ อันนี้ก็บอก Oh toi tu n'aimes que le bleu ตัว คำว่า toi moi lui elle nous vous eux elles ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่า pronom tonique เป็นคำ ที่มาพูดให้ พูดเพื่อเน้นนะคะ ตัวนะไม่ใช่ฉันไม่ใช่ moi นะ moi ไม่ใช่ฉันเธอน่ะลูกน่ะตัว Tu n'aimes que le bleu ne que แปลว่าเท่านั้น le bleu แปลว่าสีน้ำเงิน ลูกชอบเฉพาะสีน้ำเงิน ลูก เอ่อโทษค่ะ tu หมายถึงแม่ แม่ชอบสีน้ำเงินเท่านั้นแหละนะชอบแต่สีน้ำเงินน่ะ สีอื่นไม่ชอบชอบแต่สีน้ำเงิน ชอบเฉพาะสีน้ำเงินนะคะ ne que จะแปลว่า seulement Tu aimes seulement le bleu คำว่า le bleu แปลว่าสีน้ำเงินก็คือพูดถึงทั่วๆไปนะคะ พูดถึงสีทั่วๆไป ไม่ไม่ไม่ได้มาขยายคำนาม ถ้าเป็นขยายคำนามเพศหญิง เราก็ใช้คำว่า la bleue นะคะ ขยายคำนามเพศชายก็เรียกว่า le bleu แต่ในที่นี้หมายถึงสีนะคะเวลาเราพูดทั่วๆไปหมายถึงสีเราจะใช้คำว่า le นะคะ เป็นเพศชาย แม่ก็บอกว่า parce que le bleu me va bien va va มาจาก verbe aller นะคะ aller aller bien สำนวนนะคะ aller bien avec อ่า parce que le bleu va bien avec moi แม่บอกว่าสีน้ำเงินเนี่ยมันไปกันได้ดีกับแม่นะ le bleu me va bien ก็คือสีน้ำเงินเนี่ยมันมันดูดีเทียวกับแม่นะคะ คือใส่ใส่แล้วสวยนะคะอ่า aller bien avec อ่า avec อ่า quelqu'un นะคะ ไปกันได้ดี สีน้ำเงินไปกันได้ดี ใส่แล้วสวย Et moi c'est le jaune แม่บอกเอ่ออันนี้ก็บอก ฉันน่ะ แต่สำหรับหนูน่ะนะหนู มันคือสีเหลืองนะ ที่ทำให้เข้ากันได้ดีใส่แล้วสวยน่ะ parce que je suis brune เพราะว่าลูกเนี่ย ผมสี สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเพศชายก็คือ brun เพศหญิงก็คือ brune นะ ไม่ใช่ว่าลูกสีผิวสีน้ำเงินผิวสีน้ำตาลนะคะ หมายถึงผมนะคะ je suis brune Oh elle me plaît Elle ในที่นี้นะคะ Elle หมายถึง ชุดนะคะ ชุดสีเหลืองน่ะ แหม Elle me plaît ก็คือมันทำให้ฉันพอใจก็คือแหมแหมแหมแม่หนูชอบมากเลยนะเนี่ยหนูชอบ แม่ก็บอกว่า Bon, regarde-la bien. Nous allons acheter du tissu et nous allons la faire. Bon ก็คือ ดีแล้วนะ Regarde-la bien. Regarde แปลว่าดู la la ในที่นี้หมายถึง la robe la เป็นกรรมตรงของประโยคนะคะดูชุดนั้นให้ดี bien แปลว่าดี Nous allons acheter. Allons acheter มาจาก verbe aller บวก กริยาที่ยังไม่ได้ผันนะคะ รวมกันจะเป็น futur proche มีความหมายแปลว่าจะทำอะไรในอนาคตอันใกล้ พวกเราก็จะไปซื้อ acheter ซื้ออะไร du tissu tissu du tissu หมายถึงผ้าเป็นชิ้นๆ งั้นเราก็ไปดูซื้อผ้าเป็นชิ้นๆ et nous allons la faire แล้วเราก็จะทำนะ allons faire แปลว่าทำ la แปลว่าสิ่งนั้น แล้วเราก็จะทำสิ่งนั้นก็คือ la la แทน la robe แล้วเราก็จะตัดนะคะ เราจะทำชุดนั่นก็คือเดี๋ยวเราก็จะตัดนะคะ เราจะตัดเองนะคะ Oh merci, je vais la mettre pour aller chez Jacques. ลูกก็บอกว่าขอบคุณ หนูก็จะสวมใส่ la mettre la แทน la la หมายถึง la robe. Je vais mettre la robe jaune. ลูกก็จะใส่ ชุดสีเหลือง pour aller เพื่อที่จะไป chez Jacques ที่บ้านของ Jacques นะคะ ททีนี้มีคำถามนะคะ ก็จะเฉลยทีหลังนะคะ อธิบาย ก็จะอธิบายความหมายค่ะ Pourquoi est-ce que la jeune fille regarde la robe jaune? Pourquoi แปลว่าทำไม Pourquoi est-ce que รวมตัวนี้เป็นสำนวนคำถามนะคะ ทำไม la jeune fille หญิงสาว fille แปลว่าผู้ผู้หญิงนะคะผู้หญิง femme แปลว่าแปลว่าผู้ใหญ่นะคะผู้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หญิงอันนี้ เด็กผู้หญิง jeune แปลว่าสาวทำไมหญิงสาว regarde la robe jaune ถึงมองมองดูชุดสีเหลืองคะต่อมา Qui n'aime pas le bleu? ใครไม่ชอบสีน้ำเงิน ข้อสาม Qu'est-ce qui va bien au brun? Qu'est-ce que แปลว่าอะไรนะคะ มาวางไว้หน้าประโยคจะมีสองสำนวนนะคะ Qu'est-ce qui กับ Qu'est-ce que นะคะ ถ้าเห็นคำว่า qu'est-ce ข้างหน้านะคะ จะแปลว่าสิ่งของนะคะ ไม่ได้หมายถึงคนนะคะ ถ้าถ้ามีคำว่า que qu'est-ce ตัวนี้นะคะ ถ้าได้ยินคำว่า qu'est-ce หมายถึงสิ่งของนะคะ ถ้าถ้าเขาได้ยินคำว่า qui หมายถึงคนนะคะ ทีนี้มี qu'est-ce แล้วมีคำว่า qui อีกนะคะ qu'est-ce qui ตัวนี้ก็แปลว่าสิ่งของที่เป็นประธานของประโยคนะคะ อะไร va bien ไปกันได้ดีกับสีน้ำตาลนะคะ Qu'est-ce qui va bien au brun นะต่อมาข้อสี่ Est-ce qu'elle achète โทษค่ะ อ่านผิด elle หลายคน Est-ce qu'elle s'achète la robe bleue แล้วข้อสี่ก็ถามว่าหล่อนน่ะสองคนน่ะค่ะ ซื้อชุดสีน้ำเงินไหม ข้อห้า Qu'est-ce qu'elles font? Qu'est-ce que ตัวนี้แปลว่าอะไรนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าได้ยินคำว่า qu'est-ce ต้นประโยคเลยแปลว่าสิ่งของนะคะ ทีนี้มีคำว่า que บวก elle เป็น qu'est-ce qu'elle แปลว่าอะไรนะคะ font แปลว่าทำ ประธานของประโยคก็คือ elle กริยาก็คือ font qu'est-ce que ข้างหน้าแปลว่าอะไร หล่อนหลายคนทำอะไรนะคะ ก็คือก็คือจะไปซื้ออะไร
มาดูต่อข้อหกนะคะ Est-ce que vous faites vos robes ou est-ce que vous les achetez dans les magasins? เขาถามว่าคุณทำ vous faites faites แปลว่าทำ คุณทำ vos robes ชุดของคุณเอง หรือ ou แปลว่าหรือ est-ce que vous les achetez acheter ซื้อ les ตัวนี้หมายถึง les robes Est-ce que vous achetez les robes dans les magasins ที่ร้านค้านะคะ
เรามาดูเฉลยด้วยกันนะคะ Pourquoi est-ce que les jeunes filles regardent la robe jaune? Parce qu'elle a des chaussures jaunes. อย่าลืมนะคะข้อนี้อย่าลืมคำว่า elle นะคะ elle แทน je นะคะ หรือเขียนให้เต็มประโยคเราก็เอาคำว่า parce que มาวางไว้หน้าไอ้วางไว้ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ทวนประโยคตรงนี้นะคะ La jeune fille regarde la robe jaune เขาถาม la jeune fille คำตอบเราไม่ตอบว่า la jeune fille เราใช้คำว่า elle นะคะ เราใช้สรรพนาม ก็จะเป็น elle regarde la robe jaune parce qu'elle a des chaussures jaunes ต่อมา qui n'aime pas le bleu? ใครไม่ชอบสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเป็นคำตอบก็คือ Annie เราถามเขาถามว่าใครเราก็ใส่ชื่อคนมาเลยนะคะ ก็คือ Annie Annie n'aime pas le bleu Annie ไม่ชอบสีน้ำเงิน หรือไม่ก็จะบอกว่า Annie ne l'aime pas ตัวนี้นะคะ เป็นกรรมตรงนะคะ เป็นกรรมตรง มาจากคำว่า le bleu นะคะ เมื่อมาอยู่หน้ากริยานะคะคือเราจะใช้คำว่า le le บวก aime ก็จะเป็น l'aime นะคะ อันนี้ ne l'aime pas ต่อมา qu'est-ce qui va bien au brun qu'est-ce qui แปลว่าอะไรนะคะ ถามอะไรเราก็ต้องตอบอะไรที่เป็นสิ่งของนะคะอะไรก็คือ le jaune สีเหลืองนะคะไปกันได้ดีนะ va bien le jaune va bien au brun สีเหลืองไปกันได้ดีกับสีน้ำตาลนะคะกับผมสีน้ำตาล ต่อมาข้อสี่ Est-ce qu'elle s'achète la robe bleue? Elle s'achète la robe bleue. Achète แปลว่าซื้อ คำตอบก็คือ non non เราก็มีสรรพนามอยู่แล้วเราก็เป็น elle เหมือนเดิมนะคะเราก็ใส่ ne pas ล้อมรอบ verbe เมื่อเป็นปฏิเสธ Elle n'achète pas la robe bleue หรือไม่เราก็ใส่สรรพนามแทนนะคะ ตัวนี้แทนคำว่า la robe bleue สรรพนามก็คือคำว่า la นะคะก็จะเป็น elle ne l'achète pas ต่อมา qu'est-ce qu'elles font หล่อนทำอะไรก็หล่อนสองคนก็ไปนะ aller แปลว่าไป แต่ตัวนี้เป็น aller บวกอีก verbe หนึ่งก็แปลว่าจะไปนะคะ หล่อนจะไปซื้อ du tissu ผ้าเพื่อที่จะทำชุดนะคะ Elles vont acheter du tissu pour faire une robe. ต่อมา ข้อหกถามว่า คุณ ทำชุดของคุณ หรือคุณ acheter les est-ce que vous les achetez ก็คือ acheter les robes dans les magasins เราก็ให้เลือกนะเลือก choice ที่หนึ่งหรือเลือก choice ที่สองนะคะ ถ้าเผื่อว่าเลือก choice ที่สองนะคะฉันไปฉันไปซื้อที่ร้านนะคะก็จะเป็น je les achète dans les magasins les ตัวนี้แทนอะไรนะคะแทน les les robes นะคะ ก็คือ j'achète des robes dans les magasins ค่ะ หรือไม่ก็บอกว่า มีเพื่อนตอบมานะคะบอกว่า j'ai acheté ma robe dans les magasins ตัวนี้นะคะ j'ai acheté คือไปซื้อมาแล้วนะคะ ซื้อที่ ร้านนะคะซื้อที่ร้านขายเสื้อผ้า นะคะเขาพูด magasin รวมๆนะคะก็คือซื้อตามร้านนะคะ หรือหรือถ้าบอกว่าฉันซื้อ ฉันอ่าฉันฉันทำเองนะคะเธอเออเราก็บอกว่า
แล้วก็บอกว่า je je fais je fais โทษค่ะ je fais mes robes ก็คือเปลี่ยนจาก vous นะคะเปลี่ยนจาก vous เปลี่ยนจาก vous เป็น je นะคะถาม vous เราก็ต้องบอกว่า je นี่ตัวอยู่ตรงนี้ค่ะ choice ที่หนึ่งนะ je fais mes robes ฉันทำชุดของฉันเอง choice ที่ choice ที่สองให้เลือกเอานะคะ ou แปลว่าหรือ Je les achète dans les magasins นะคะหรือไม่ก็บอกว่า j'achète les robes dans les magasins นะคะ ทีนี้ในนี้นะคะมี หัวข้อไวยากรณ์ที่ควรจะรู้นะคะคือเขาถามว่า pourquoi ถามว่า pourquoi นะคะ pourquoi แปลว่าทำไมนะคะทำไมคำตอบเราจะใช้คำว่า pour แปลว่าเพื่อก็ได้นะคะหรือคำว่า parce que parce que แปลว่าเพราะว่า pour ตัวนี้บวกกริยา กริยาไม่ผันนะคะไม่ผัน verbe นะคะเขาเรียกว่า infinitif parce que ตัวนี้บวกประโยคนะคะ อ่ายกตัวอย่างนะคะ Marie est malade parce qu'elle a trop mangé. Elle a trop mangé นะคะมีมีสองข้อความหนึ่งป่วย สอง กินมากไปนะคะกินมากไปมันเป็นเหตุเป็นผลป่วยเพราะว่านะคะ parce que parce que แปลว่าเพราะว่า ป่วยเพราะว่ากินมากไป parce que บวก elle ก็เป็น parce qu'elle elle est malade parce qu'elle a trop mangé ค่ะ หรือใช้คำว่า car เขียนเหมือนคำว่ารถยนต์ภาษาอังกฤษเลยนะคะคำว่า car car รถยนต์นะคะ car elle a trop mangé เผื่อบางทีเราได้ยินคนฝรั่งเศสพูดเขาเขาใช้คำว่า car เอ๊ะอะไรรถเลยรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเพราะว่านะคะใช้เหมือนกันนะคะ Marie est malade parce qu'elle a trop mangé. Marie est malade car elle a trop mangé ค่ะ ทีนี้ มาดูอีกนะคะ อีกประโยคนึง Marie va au marché. Marché แปลว่าตลาด va แปลว่าไป Marie ไปตลาด parce qu'elle veut acheter เพราะว่าหล่อน ต้องการ นะคะ ต้องการอะไร Acheter des crevettes ซื้อกุ้งนะคะต้องการซื้อกุ้ง หรือไม่ก็อันนี้แปลว่าซื้อ นะตัวนี้แปลว่า หา ค้นหา จะไปค้นหากุ้ง บางทีถ้า ได้ยินเขาพูดว่า ไปทำโน่นทำนี่แล้วใช้คำว่า chercher นะคะ เราต้องแปล chercher ตามสถาน กุ้ง ลูกไปหากุ้งให้แม่หน่อยที่ตลาดก็ไม่ได้หมายความว่า ไปจับกุ้งหรืออะไรนะก็ต้องแปลว่าไปซื้อนะคะถ้าถ้าเห็นคำอื่นคือเราอย่าไปแปลตามตัวนะคะ ก็ parce que นะคะ parce que บวกประโยค ซึ่งมันยาวใช่ไหมคะ Marie ไปตลาด Marie ไปตลาด Marie va au marché parce qu'elle veut acheter des crevettes ค่ะ ทีนี้เราใช้ pour แทนได้เลยนะคะ Marie va au marché pour acheter des crevettes เพื่อที่จะไปซื้อเนี่ยตัวนี้แปลว่าเพื่อ บวกซื้อเลยนะคะ acheter เพื่อซื้อกุ้งนะคะ หรือ pour chercher des crevettes เพื่อที่จะไปหากุ้งนะคะ ปกติเขาใช้คำว่า acheter นะคะ ตัวนี้คือคุณครู คุณครูเพิ่มมาเฉยๆนะคะ ถ้าเพียงแต่ว่าถ้าเราได้ยินคำว่าไปโน่นไปนี่ไป chercher หน่อยนะคะ ก็คือไปหาหาไปตลาด ถ้าไปหาตลาดก็คือไปหาซื้อมาให้นะคะ อ่ะมันมันจะง่ายกว่ากันนะคะ คือใช้คำว่า pour แล้วก็บวกกริยานะคะ คือบางสถานการณ์เราต้องใช้ทั้งประโยคหรือบางสถานการณ์ เรา เอา verbe มาเลย ตามตามคำว่า pour นะคะ เป็น verbe ที่เป็น infinitif ไม่ผันนะคะ ทีนี้มาดูอีกหัวข้อหนึ่งที่คุณครูอยากให้รู้นะคะ ก็คือประธานของประโยคนะคะคำคำ สรรพนามนะคะสรรพนามเขาเรียกว่าสรรพนาม อ่า pronom นะคะเขาเรียกว่าหรือ pronom สรรพนาม je ตัวนี้นะคะเป็นประธานของประโยคเขาเรียกว่า sujet ค่ะ le pronom sujet นะคะ พวกนี้ทั้งหมดนะคะเป็น pronom sujet ข้างหลังนะคะ ข้างหลังนี้เรียกว่า pronom สรรพนามเหมือนกันนะคะ objet direct นะคะ เป็นกรรมตรงของประโยคสรรพนามที่เป็นกรรมตรงของประโยคนะคะ ถ้าเราเห็น ถ้า เรา ได้ยินคำว่า me แปลว่าฉันถูกทำ นะคะ ฉันรักคุณ คุณ คุณ เป็นกรรมของประโยคฉันเป็นประธานของประโยคก็คือ je ตัวนี้นะคะ คุณรักฉันนะคะ Je t'aime ตัวนี้นะคะฉันรักคุณ ฉันทำกริยา aime รักรักใครรักเธอ tu ก็คือ เธอนะคะ ตัวนี้ฉัน ตัวนี้เธอ มึงอ่ามึงนะคะฉันนี่ก็คือกูนะคะถ้าเป็นภาษาสมัยก่อนนะกู อ่าเป็น คนสมัยก่อนว่ากูรักมึงมึงก็คือเตอนะคะ อ่า ถ้าเป็นลาวลาวเชอก็เป็นคอยนะคะคอยฮักเจ้าเจ้าก็คือเตอนะคะก็เป็น je t'aime นะคะ ก็ je ก็คือฉันเป็นประธานเมื่อฉันถูกถูกเขารักถูกเขาเกลียดนะคะก็ก็จะเป็น me เป็นกรรมตรงของประโยค tu เป็นประธานของประโยคเมื่อเป็นกรรมตรงก็คือใช้คำว่า te il เขาผู้ชายเมื่อเป็นกรรม ตรงของประโยคก็จะใช้เป็น le เราจะจำได้ le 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 เป็นอ่า adjective เราเคยเห็นเป็น le le garçon นะคะ le chien อะไรพวกนี้เมื่อมาเป็นกรรมตรงของประโยคนะคะ เราก็จะใช้ le แทนนะคะต่อมา elle หล่อนเมื่อเป็นกรรมตรงของประโยคก็เป็น la nous กับ vous นี้ ง่ายมาก nous ใช้เหมือนเดิม vous ก็เหมือนเดิมนะคะง่ายมากเลยนะคะ เป็นประธานและกรรมตรงก็ใช้ตัวเดิมต่อมา il เขาหลายคนเราก็ใช้คำว่า les เมื่อเป็นกรรมตรงของประโยค elles หล่อนหลายคน ก็จะเป็น les นะคะตัวนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะง่ายมากเลยก็คือ เหมือนกันเพศหญิงเพศชายง่ายง่ายในแง่เป็นเพศหญิงเพศชายใช้คำเดียวกันนะคะ แต่ le กับ la ตัวนี้ นะคะ เพศชายใช้ le เพศหญิงใช้ la มาดูยกตัวอย่าง ฉันรักคุณนะคะ คุณอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ นะคะ อยู่ตรงนี้ มาจากคำว่า te นะคะ มาจากคำว่า je te aime นะคะ ทีนี้สลัดสระติดสระก็ลดรูปนะคะ je t'aime ตัวนี้นะคะ ต่อมา ฉันรักคุณเมื่อคุณเป็น vous ทีนี้ภาษาฝรั่งเศสมีสองตัวนะ มีคำว่า tu กับคำว่า vous มีคนถามได้ยินคำว่า je t'aime กับ je vous aime คำไหนรักมากที่สุดคะ คุณครูจะเฉลยว่า tu นะคะ tu สำหรับคนที่สนิทสนมนะคะ vous นี้สำหรับคนที่ห่างไกลนะคะอ่า ก็จะเป็น je vous aime นะคะ je vous aime เอา vous มาวางไว้หน้า verbe ตัวนี้คือ verbe นะคะตัวนี้คือ verbe นะคะ te กับ vous วางไว้หน้า verbe ค่ะ ก็เป็นเขาคือกรรมตรงของประโยคนะ ต่างกันกับภาษาไทยนะคะ ฉันรักคุณนะคะ ก็จะเป็นฉัน คุณรักนะ je t'aime นะ je vous aime ทีนี้มายกยกตัวอย่าง Connais-tu Madame Dupont? มาดามดูปงเป็นผู้หญิง connais แปลว่า รู้จัก ค่ะ มาจาก verbe connaître นะคะ verbe connaître รู้จักก็คือเธอรู้จักมาดามดูปงไหม คะ คำตอบก็คือ มาดามดูปงเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ใช่ฉันรู้จักใครรู้จักมาดามดูปงก็บอกถ้าถ้าเขียนยาวๆนะคะ ก็ต้องเขียนว่า oui je connais Madame Dupont เรียงเป็นประโยคใคร ฉันทำอะไร รู้จักรู้จักใคร รู้จักมาดามดูปง มาดามดูปงนี้ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคนะคะ เราก็จะเอาคำคำว่ามาดามดูปงนี้ นะคะเปลี่ยนเป็น la เขาเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ เราก็เอา la มาวางไว้หน้า connaître นะคะ ก็จะ เป็น Oui, je la connais.
ทีนี้มาดูอีก Connais-tu Madame Dupont โอ้โทษค่ะ Madame Dupont นี่คือข้อนี้นะคะ ข้อนี้ ต่อมาข้อข้อต่อมา Connais-tu Monsieur Dupont Monsieur Dupont เป็นผู้ชายใช่ไหมคะ เราก็บอกว่า Oui je le connais le แทน Monsieur Dupont นะคะ ต่อมา Connais-tu Monsieur et Madame Dupont สองคนนะคะ สองคนเป็นพหูพจน์แล้วนะคะ เราก็บอกว่า Oui je les connais ใช่ ฉันรู้จักเขาอ่าสองคนนะคะคงพอจะเข้าใจนะคะ ก็คือเราจะใช้กรรมตรงมาวางไว้หน้า verbe นะคะ
หวังว่าแบบฝึกหัดนี้คงจะช่วยให้นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ที่ต้องการทบทวน ได้พอจะเข้าใจวิธีการจำแล้วก็การนำภาษาฝรั่งเศสไปใช้นะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า À la prochaine, au revoir.